บทที่ห้า บทที่แปด บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง หิระ หิวิหารติ อสิปะเตนะ มิคาทาเย ตันตะโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัมภะ ตัมพาโย จายัง กาเมสุกามสุขลิกานุโยโค หีโนธัมโม โปถุชนิโก อนะริโย อนันทหัต โต โยจายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถหัต อนาถหัส หิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียายกรณีอุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถา คะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียายกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโข เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถา คะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียายกรณีอุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อภิ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชา ติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ยัมปิเยหิ สัปปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัมปิชังนะละภะติตัมปิทุกขัง สักขิเตนะปัจจุปทานะ ขันธาทุก ขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมันสมุสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคาคะชหะคตา ตันตะตันตาภินันทินี เสยยะทิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โย ตัสสา เยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ นะ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุปทะ อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริ ปริเนยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอ นันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนะอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะ ปะหีนันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขานิโร นิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตัง โข ปะนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะสุ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโข อุท ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว เพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข อุทปาทิทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวอุท ภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิวิชาอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิยาวะกีวัจจเมภิกขเวอิเมสุอตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัฏถัง ทวาทสากรังยถาภูตังญาณทัสสนังนะวิสุ นะสุวิสุทังอโหสิ เนวะตวานหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเกสสามนะ พรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอธิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทังอโหสิยาอายาทัง อาถาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาภเปสมา ระเกสพรัมมเกสสามัน นะพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอธิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญายญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุมปาเมวิมุตติอายะมัน ติมาชาตินันทิฐานิ ปุณพโวติ อิทะ มะโวจะอภควาอันตมนา ปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อามัสมิจะ ปะนังเวทยา กระนัสมิง พัญญมาเนอายสมันโต โกธัญญสะ วิรชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกิจจะสมุทัยัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภ จะ ภควตาธัมมจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควาพาราณสียัง อสิปะ ตะเนมิคะ ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปวัต อัปปวัตติยังสมะเนนะวะวาพรัมมะเนนะวาเทวะเท เวนะวามเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวาจตุมระ จตุมหาราชิกาเทวาทัสส มนุสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติสา เทวาสัทธมนุสาเวสุงตวาตวติสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวนังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมารนรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวา ปรานิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปรานิม ปรานิมิตวส วัตตินัง เทวาสัทธังสุตวา พรัมมกา ยิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาพระ รณสียัง อิสิป ตะเน มิขทาเย อนุตตรังธัมมสักธัมมจักกัง ปวัตติตัง ปฏิวัตติยัง สมณเณนะวา พรัมมเนนะวา เท เวนะ วามาเรนะวาภุมพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมิติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกา โสโทคัมภุคันคันชิ อยัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุสังกปิสัง สังกปิสัมปะกัมปิสัมปะเทเว ทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระ โหสิอติ อติกัมเมวะ เทวนังเทวานุสาวัง อาถะโข เทวตาเทภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโพโกทัญโย อัญญาสิวะโต อัญญาสิวะตะ โพโกทัญโยติ อิติ หิหังอายสมโต โกทัญญสะ อัญญาโกทัญโยเตวะ นามัง มะโหสิติ